คุณแม่ตั้งครรภ์ท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องหัวนมสั้นบอดแบนบุ๋มให้แก้ไขแบบนี้โดยเฉพาะในช่วงตั้งครรภ์นะคะถ้าไปแก้ไขช่วงคลอดไปแล้วลูกของคุณแม่เนี่ยอาจจะดื่มนมแม่ลำบากค่ะหัวนมสั้นบอดแบนบุ๋มเกิดได้นะคะกับคุณแม่หรือคุณผู้หญิงของเรานะคะแก้ไขโดยเรานำไซลิง25 ซีซีนะคะปกติก็จะมีเข็มฉีดยาแบบนี้ใช่ไหมคะเราดึงออกแล้วก็ตัดนะคะตรงฉีดยาตรงนี้ออกแล้วก็สวมอีกทางหนึ่งกลับด้านนะคะแล้วก็นำด้านนี้นะคะซึ่งเป็นด้านที่ไม่คม เข้าไปตรงหัวนมของคุณผู้หญิงเราแล้วก็ดึงนะคะทำแบบนี้สักประมาณ 15 ถึง 20 ครั้งนะคะต่อ 1 วันอาจจะทำช่วงก่อนหรือหลังอาบน้ำก็ได้แต่มีข้อห้ามนะคะใครที่มีประวัติเรื่องของการแท้งมีเลือดออกหรือว่ามีคลอดก่อนกำหนดห้ามทำเด็ดขาดและช่วงใกล้ๆคลอดนะคะแนะนำว่าไม่ควรจะทำเพราะอาจจะส่งผลทำให้คุณแม่คลอดก่อนกำหนดได้ลองทำดูนะคะวิธีนี้เป็นวิธีที่แนะนำนะคะเพราะว่าจะทำให้หัวนมของคุณผู้หญิงหรือคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยค่ะขึ้นง่ายนะจากปัญหาเรื่องหัวนมบอดแบนบุ๋มหรือว่าสั้นก็สามารถกลับมาเป็นหัวนมปกติได้แล้วลูกของเราสามารถดื่มนมแม่จากเต้าได้ง่ายนั่นเองค่ะ